ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ใบเข้าไปเล่น PUBG แล้วใช้กระทะทั้งเกมเลย แต่ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะได้ kill เพราะกระทะนะ <laughs> โคตรตึงเลย ดูดิดูดิอีใบแว่นดำ <laughs> ไปค่ะ ไปหาเหยื่อรายต่อไปกันดีกว่า แต่ใบเป็นคนรักโลกอะปั่นจักรยานไปแล้วกัน จะบอกว่าโคตร cool เลยนะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ใบปั่นเลยโอ้ยมีตัว ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ต้องจัด สวัสดีค่ะฟู <laughs> แล้วดูคู่ต่อสู้นะ เขามากับปืนอีใบมากับกระทะตีใบตีเขาตุย <laughs> แกกระทะอะไรวะโคตรแรงอะโอ้ยมีตัวอีกแล้ว เดี๋ยวเจอใบกระทะทอง <laughs> นี่นะนี่นะอุ๊หวัดดีครับ นี่นะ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  <laughs> ป๊อก <laughs> แก กระทะทองของแท้เอาดีใบไม่คิดว่าใบจะใช้กระทะฆ่าศัตรูตุยนะเนี่ยใบตึงว่ะเฮ้ยอุ๊ยทุกคนใบว่าตรงนี้มีตัว ผู้สาวอันสดใสมากับกระทะคู่ใจ สวัสดีจ้า นี่นะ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 อุ๊มึงใครเนี่ย ล่อนลงมาเป็นสไปเดอร์แมนเลย แล้วเดี๋ยวนะทุกคนสองลุมหนึ่ง นี่นะนี่นะนี่นะแล้วดูเลือดใบจะรอดไหมจะรอดไหม หนึ่งสองสามว้าทุกคน ใบคิ้วเขาด้วยกระทะหมดทุกคนเลยนะ ต่อไปเรียกใบกระทะทองฉายาใหม่ ดูดิกระทะอันเดียวฆ่าได้ตั้งสิบเอ็ดคิวโคตรตึงเลย ไปกับกระทะคู่ใจจะได้ เอ็ม วี พี ไหม ไว้ติดตามตอนหน้านะคะ